พร้อมครับ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับ ผมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับแถลงข่าวหลังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องแรกครับท่านนายกรัฐมนตรีมีการสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะมาตรการในการเยียวยา ให้กับผู้ประสบอุทกภัยในหลากหลายพื้นที่กว่า ห้าสิบ จังหวัดนะครับ หลังจากที่รัฐบาลได้เร่งฟื้นฟูบรรเทาปัญหาต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครัวเรือนละ เก้าพัน บาทไปแล้วนะครับซึ่งรัฐบาลนั้นได้สั่งการให้ทุกหน่วยช่วยเหลือในการล้างดินโคลนของบ้านที่ประสบอุทกภัย จำนวนครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ตลอดจนการยกเว้นการเก็บค่าน้ำประปาเพื่อทำความสะอาดบ้านเรือนและค่าไฟฟ้าซึ่งคาดว่าสัปดาห์หน้าจะลงรายละเอียดได้นะครับว่ามีกี่ครัวเรือนนะครับ นอกจากนี้ครับยังมอบให้กับกระทรวงการคลังมีมาตรการช่วยเหลือทางด้านของภาษีและก็ลดค่าใช้จ่ายตลอดจนสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูบ้านพักอาศัย และก็กิจการต่างๆนะครับมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและภาษีเงินได้นิติบุคคลเท่ากับจำนวนเงินชดเชยที่ได้รับจากรัฐบาล สอง ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดสำหรับค่าสินไหมทดแทนที่ได้รับการช่วยเหลือในนี้นะครับ กระทรวงการคลังนั้นก็จะทำโครงการที่มีชื่อว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนวงเงินที่เคยอนุมัติไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับประมาณไม่เกิน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในระยะเวลา สอง ปีและแต่ละรายนั้นจะมีวงเงินประมาณ สี่สิบ ล้านบาทนะครับ โดยขอรายละเอียดสินเชื่อก้อนนี้ได้จากธนาคารที่ท่านใช้บริการอยู่ ซึ่งขณะนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะธนาคารของรัฐอย่างเดียวนะครับก็มีธนาคารพาณิชย์ต่างๆที่ร่วมในโครงการนี้ทั้งหมด สิบหก ธนาคารครับ ท่านสื่อมวลชนครับนอกจากนี้ครับโครงการ เอส เอ็ม อี ก็ยังมีเรื่องของบยศนะครับที่เป็นวงเงินค้ำประกันสินเชื่อรวมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยมีวงเงินค้ำประกันเนี่ยนะครับต่อรายประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สอง ล้านบาทค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลาค้ำประกันไม่เกิน สิบ ปีนะครับ นอกจากนี้ครับกระทรวงการคลังก็ยังชี้แจงในที่ประชุมครม.ครับบอกว่าธนาคารออมสินก็จะช่วยเหลือลูกหนี้เดิมด้วยการพักชำระหนี้เงินต้นและไม่คิดดอกเบี้ยเป็นจำนวนถึง หก เดือนด้วยกันนะครับสำหรับสินเชื่อที่มีวงเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาทครับ ส่วนผู้ที่ถือบัตรเครดิตนะครับก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือด้วยเหมือนกันด้วยการปรับลดอัตราขั้นชำระขั้นต่ำเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ให้สามรอบบัญชีนะครับที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะต้องชำระมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะต้องชำระเต็มก็เป็นนโยบายของกระทรวงการคลังนะครับส่วนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ครับลูกหนี้ที่ยังมีสถานะปกติหรือว่าค้างชำระแต่ไม่เกินสามเดือนเนี่ยนะครับสามารถขอขยายระยะเวลาการชำระหนี้ได้สูงสุด ถึง ยี่สิบ ปีโดยมีระยะปลอดชำระเงินต้นไม่เกินสามปีแล้วก็ยกเว้นดอกเบี้ยปรับทั้งจำนวนด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีมาตรการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับการเสริมเสริมสภาพคล่องนะครับและก็การใช้จ่ายค่าบริโภคอุปโภคที่ยังจำเป็น ในวงเงินต่อรายเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับระยะเวลากู้ไม่เกินสามปี โดยหกเดือนแรกครับกระทรวงการคลังก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยการไม่เก็บดอกเบี้ยนะครับก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังจากหกเดือนไปแล้วก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ เรื่องของมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อการลงทุนซ่อมแซม บ้านนะครับรวมทั้งซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยนะครับ วงเงินต่อรายไม่เกิน ห้าแสน บาทอัตราดอกเบี้ยก็ เอ็ม อาร์ อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ระยะเวลากู้ไม่เกินสิบห้าปีนะครับก็ถือว่ามีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็มีเช่นเดียวกันนะครับท่านก็อาจจะติดตามรายละเอียดได้จากธนาคารต่างๆนะครับถือว่าเป็นธนาคารของรัฐ นอกจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วนะครับยังมีธนาคารอิสลามนะครับมีการพักหนี้เงินต้นชำระเฉพาะอัตรากำไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมก็มีการพักชำระหนี้นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยก็มีการขยายเวลาตั๋วสัญญาใช้เงินสูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนนโยบายที่อยู่ระหว่างการพิจารณาและจะต้องนำกลับเข้ามาในคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับก็คือการออกกฎระเบียบทางด้านกฎหมายต่างๆเช่นมาตรการลดหย่อนภาษี โดยจะมีการกำหนดให้รายจ่ายการซื้ออุปกรณ์พวกวัสดุตกแต่งบ้านหรือการก่อสร้างต่างๆที่อยู่ในพื้นที่อุทกภัยเนี่ยนะครับก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็น รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังครับ ต่อไปเป็นประเด็นที่สองนะครับเรื่องของคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายต่างๆนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปดำเนินการศึกษา อย่างเร่งด่วนนะครับทั้งกระทรวงการคมนาคม และก็กระทรวงการคลังครับว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยจะเริ่มต้นได้เมื่อใดแล้วก็เป็นการลดค่าครองชีพภาระต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ขออภัยครับเรื่องต่อมาครับ เรื่องที่สามครับเรื่องโครงการ Thailand Music Campaign นะครับเมืองไทยเราไม่ค่อยได้จัดคอนเสิร์ตระดับโลกกันมานานแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินคอนเสิร์ตระดับโลกมาจัดเมืองไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเช่น Live in Bangkok บ้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดในที่ประชุมนะครับเป็นข้อสั่งการบอกว่าในปีนี้เนี่ยนะครับไปต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปีหกแปดโดยเฉพาะปีหกแปดเนี่ยจะเป็นของการท่องเที่ยวระดับโลก เรื่องสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของวัฒนธรรมและดนตรีรวมทั้งศิลปะการแสดงต่างๆที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีทองของประเทศไทย ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวทางธรรมชาติเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อมาชมคอนเสิร์ตหรือแม้แต่กระทั่งวัฒนธรรมของชาติไทยนะครับโดยมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานหลักครับในการบริหารจัดการและก็ประสานงานที่เกี่ยวข้อง โดยจัดแคมเปญส่งเสริมที่เรียกกันว่า Exclusive Concert ก็คือคอนเสิร์ตที่ไม่ค่อยไปเล่นที่ไหนนะครับไม่ค่อยได้เปิดการแสดงทั่วไปก็จะมาเปิดการแสดงสำคัญสำคัญของโลกใบนี้ก็ควรจะมาจัดการแสดงที่เรียกกันว่า Exclusive Concert ในประเทศไทยนะครับ โดยในปีหน้าเนี่ยนะครับรัฐบาลก็จะสนับสนุนต่อเนื่องทั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องไปจนถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาครับที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศน่าเที่ยวแล้วก็เป็นประเทศน่าลงทุนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการร่วมมือกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการนำศิลปินระดับโลกเข้ามาจัดแสดงในประเทศไทยซึ่งเรามีหอประชุมใหญ่ๆมากมายหลากหลายในกรุงเทพมหานครและในภูมิภาคนะครับก็ขอให้เร่งดำเนินการแล้วก็ขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของการปรับปรุงฐานข้อมูลของกลุ่มเปราะบางและคนพิการครับจากการทำโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านมานะครับทราบว่าขณะนี้ข้อมูลกลุ่มเปราะบางและคนพิการปรากฏอยู่ในหลักฐานข้อมูลของรัฐโดยไม่เชื่อมโยงกันครับทำให้ข้อมูลหลายหน่วยงานนั้นเนี่ยไม่ตรงกันมีการซับซ้อนกันนะครับไปดูที่นี่เป็นแบบนี้ไปดูอีกที่หนึ่งก็ไม่เหมือนกันเช่นชื่อนำหน้าบ้างเปลี่ยนนามสกุลแล้วบ้าง คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนชื่อที่อยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับเป็นเจ้าภาพและก็ประสานกับกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขและกระทรวงการคลังครับบูรณาการกันครับเพื่อรวบรวมจัดทำข้อมูลที่เรียกกันว่าเป็น Big Data เนี่ยนะครับโดยสนับสนุนของสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ที่เป็นองค์การมหาชนครับหมายความว่าไม่ว่าท่านจะไปติดต่อเรื่องการเรียน คีย์เลขบัตรประชาชนไปก็รู้เรื่องท่านจะไปติดต่อที่เรื่องของสาธารณสุขจะไปหาหมอคีย์สิบสามหลักเข้าไปก็รู้เรื่องเป็นข้อมูลที่สามารถออนไลน์เข้าหากันนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ดำริในที่ประชุมครับ เรื่องสุดท้ายครับที่เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับสั่งการในที่ประชุมก็คือเรื่องการขายตรง และสินค้าออนไลน์นะครับเนื่องจากขณะนี้ก็มีสภาพปัญหาดังที่ท่านสื่อมวลชนและท่านแขกผู้มีเกียรติทราบอยู่แล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดให้มีช่องทางที่ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสแจ้งความได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งเร่งดำเนินการสืบสวนสอบสวนในคดีที่มีผู้กระทำความผิดโดยเร็วนะครับแล้วก็ให้รายงานตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรีได้ตลอดเวลานะครับสองให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบครับเร่งกำหนดมาตรการในการบังคับใช้กฎหมายรวมทั้งการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดการหลอกลวงในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ส่วนที่สามครับที่มีการพูดคุยกันก็คือส่วนของกระทรวงสาธารณสุขโดยให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยซึ่งเป็นผู้ออกใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นครีมอาหารที่เราเข้าไปในร่างกายอะไรบางทีเราอยากจะทานเราอยากจะใช้เนี่ยเราก็ดูตราเครื่องหมายคำว่าอย.เพราะฉะนั้นอย.ต้องทำงานอย่าง แข็งขันนะครับเร่งตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายเพื่อไม่ <coughs> ขออภัยครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการนำเข้าสินค้า ที่ไม่มีการรับรองเข้ามาขายในระบบขายตรงหรือระบบออนไลน์ ซึ่งจะส่งผลให้เป็นวงกว้างในปัจจุบันได้นะครับ หมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยการที่ท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่แม้ฉลากท่านกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำธุรกิจในลักษณะแชร์ลูกโซ่ขึ้นอีกนะครับซึ่งท่านก็ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาครับอันนี้เป็น สี่ถึงห้า เรื่องหลักนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการครับ ท่านสื่อมวลชนครับเรื่องอื่นๆนั้นก็จะเป็นเรื่องของการยกเลิกใบตมหกนะครับคนไทยเนี่ยเวลาออกไปต่างประเทศหรือกลับเข้ามาสมัยก่อนเราต้องกรอกแบบฟอร์มนะครับและตอนนี้ก็ยกเลิกสำหรับคนไทยไปแล้ว ในขณะที่มีการพูดคุยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็คือการขอขยายเวลาในการเขียนใบตมหก นะครับทางอากาศเนี่ยเราเข้าใจได้เวลาขึ้นเครื่องบินมาแต่เวลาคนที่เข้ามาเที่ยวเมืองไทยมาหลายช่องทางนะครับหลังๆนี้ชาวมาเลเซียก็เดินทางมาทางภาคใต้เข้ามาตามด่านเยอะก็จะยกเว้นในเรื่องนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมโทษครับจะยกเว้นเรื่องนี้ไปจนถึงปีหน้านะครับก็คือประมาณวันที่สามสิบเมษายนปีหกแปดครับนอกจากนี้ครับยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในรูปแบบ เรือยอชต์นะครับเดินทางมาเป็นพันๆคน แล้วก็ต้องมานั่งกรอกใบตมตมหกเนี่ยนะครับก็จะเสียเวลาในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันทั้งเรือสำราญที่เดินทางมาทางช่องทางต่างๆของน่านน้ำทะเลไทยนะครับ อีกเรื่องนึงครับเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับก็คือการขยายระยะเวลาในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือประกอบไปด้วยจังหวัดนราธิวาสยกเว้นอำเภอยี่งอสุไหงโกลกอำเภอแว้งอำเภอสุขิรินจังหวัดปัตตานียกเว้นอำเภอยะหริ่งปะนาเระอำเภอมายออำเภอไม้แก่นอำเภอทุ่งยางแดงอำเภอกระเพาะและอำเภอแม่ลาน ที่จังหวัดยะลานะครับยกเว้นที่อำเภอเบตงรามันกะบังและกรงปีนังครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการประกาศมาทั้งหมดเจ็ดสิบแปดครั้งแล้วก็ประกาศไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนับจากนี้ไปเป็นระยะเวลาทั้งหมดสามเดือนนะครับ เรื่องอื่นๆครับก็เป็นเรื่องของการตั้งข้าราชการทางด้านการเมืองนะครับ มีหลายท่านอาจจะให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมครับมีการแต่งตั้ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีการแต่งตั้งผู้ช่วยรัฐมนตรี ของกระทรวงวัฒนธรรมครับก็คือนางสาวพลอยธนิกุล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้เสนอตั้ง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีก็คือนายสิริพงษ์อังอังคสกุลเกียรตินะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นการตั้งข้าราชการการเมืองของสำนักนายกรัฐมนตรีของกระทรวงวัฒนธรรม ตั้งที่ปรึกษาของกระทรวงสาธารณสุข <coughs> ขออภัยครับตั้งที่ปรึกษาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือคุณวิชัยชัยมงคลซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลท่านก็มีการตั้งเข้ามาใหม่นะครับทั้งหมดนี้คือการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่สิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านสื่อมวลชนมีคำถามกับเรียนเชิญนะครับ
การฟื้นฟูของภาคเกษตรวันนี้เข้าครม.ไหมครับส่วนของน้ำท่วมครับ สามพันสองร้อย
นี่ยังครับ
ล้านยังใช่ไหมครับ
ผมวันนี้จะเป็นกรอบคือเนื่องจากภาคการเกษตรเนี่ยอยู่ระหว่างการสำรวจข้อมูลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถามทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรในที่ประชุมครม.ว่า ขอกำหนดกรอบมาได้ไหมว่าเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือจะมีเขาเรียก ทางกายภาพต่างกันครับทางกายภาพต่างกันคือบางที่เนี่ยเป็นนาขั้นบันไดบนภูเขาอาจจะโดนโคลนถล่มพาดผ่านมาจนกระทั่งมาถึงพื้นที่ด้านล่างที่อาจจะเป็นนาข้าวเป็นพืชผลทางการเกษตรอื่นๆเนี่ยนะครับก็ขอให้ไปสรุปมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือหลายพื้นที่ที่ทำเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่เช่าของกรมธนารักษ์บ้างนะครับเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับส่วนราชการต่างๆบ้างก็ให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสรุปนะครับแต่ว่าวันนี้จะพูดเรื่องเรื่องของเยียวยาเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มี ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ